เวลา 8:42 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันธุ์ดีน่านฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีน่านซึ่งมณฑลทหารบกที่ 38 และหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดน่านร่วมกันดำเนินโครงการเมื่อปี 2562 บนพื้นที่ 74 ไร่ของฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญ ที่อดีตเคยเป็นฐานที่ใช้ป้องกันการแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แถบตะวันออกของจังหวัดน่านในห้วงสถานการณ์คอมมิวนิสต์คุกรุ่นโดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเคยเสด็จพระราชดำเนินมาฐานปฏิบัติการแห่งนี้เมื่อปี 2522 โครงการทหารพันธุ์ดีน่านมีการดำเนินงาน 3 ด้านได้แก่การเกษตรปศุสัตว์และประมงจากการดำเนินงานระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ด้านการเกษตรดำเนินโครงการปลูกผักปลอดภัยได้ผลผลิตรวม 10,998 กิโลกรัมโดยจำหน่ายให้ประชาชนในราคาถูกกว่าท้องตลาดโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นำผลผลิตออกแจกจ่ายให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบด้วย นอกจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเช่นสถานีพัฒนาที่ดินน่านดำเนินการปรับปรุงบำรุงดินให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น จากดินที่มีความเป็นกรดปัจจุบันมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นความเป็นกรดลดลงสีดินคล้ำขึ้นสามารถปลูกพืชได้เพิ่มมากขึ้นถึง20%กรมชลประทานได้ขุดลอกตะกอนในโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสายขาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างและในระยะยาวมีแผนที่จะสร้างสถานีสูบน้ำถาวรในปี 2567 เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในการอุปโภคบริโภคภายในโครงการได้อย่างยั่งยืน โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์มีการปลูกผักเชียงดาโดยมีวิสาหกิจชุมชนวิถีตำบลน้ำเกียนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเข้ามามีส่วนร่วมในการให้ความรู้เรื่องการเพาะปลูกและการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผักเชียงดาเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยผักเชียงดาเป็นพืชอาหารพื้นบ้านสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลมีผลิตภัณฑ์น่าสนใจอาทิชาชงเชียงดาแคปซูลเชียงดา กรมปศุสัตว์ผลิตพันธุ์เป็ดและพันธุ์ไก่พระราชทานตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2564 สามารถผลิตพันธุ์เป็ดได้ 9,414 ตัว พระราชทานแก่ราษฎรแล้ว 8,475 ตัว ส่วนพันธุ์ไก่พระราชทานมี 4 สายพันธุ์ พระราชทานแก่ราษฎรแล้ว 3,953 ตัว ส่วนโครงการศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสส่วนแยกน่าน ดำเนินงานบนพื้นที่ 8 ไร่ 2 งาน ร่วมกันผลิตเมล็ดพันธุ์ 10 ชนิด เช่น ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์ 1 มะเขือเปราะพวงหยกจักรพันธ์ ถั่วฝักยาวล้านนาชวนอร่อย และกระเจี๊ยบเขียว ในการนี้ทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ซึ่งดำเนินการโดยหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 38 ทำการเลี้ยงกบ 3 สายพันธุ์ได้แก่ กบนาจากจังหวัดน่าน กบทุ่งกุลาจากจังหวัดสุรินทร์ และกบจานาจากสุราษฎร์ธานี ได้มีการผสมพันธุ์แบบไขว้สายพันธุ์ ซึ่งได้พันธุ์กบจำนวน 9 สายพันธุ์ ในห้วงที่ผ่านมาผลิตพันธุ์กบพระราชทานให้กับราษฎรแล้วจำนวน 24,109 ตัว โดยกำหนดเป้าหมายในการผลิตพันธุ์กบทั้ง 9 สายพันธุ์ให้ได้รวมปีละ 200,000 ตัว และจากการผสมไขว้สายพันธุ์ แม่พันธุ์จานนาผสมกับพ่อพันธุ์นาน่าน ได้กบจานน่านที่มีคุณลักษณะที่ดี มีความสมบูรณ์ เหมาะแก่การส่งเสริมให้ทำการเลี้ยง ทนต่อโรคและโตไว อายุ 3-4 เดือน สามารถนำมาบริโภคเป็นอาหารได้ โครงการถั่วงอกปลอดภัยของโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้สนับสนุนความรู้การปลูกถั่วงอกให้โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ 16 โรงเรียน ได้มีอาหารบริโภค อีกทั้งได้จำหน่ายแก่กำลังพลและประชาชน จากนั้นทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ดำเนิน 2 กิจกรรมหลักได้แก่ ศูนย์ผลิตไก่พันธุ์พื้นเมือง และไก่กระดูกดำพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนบน ผลิตพันธุ์ไก่สำหรับพระราชทาน 4 สายพันธุ์ได้แก่ พันธุ์ประดู่หางดำ พันธุ์กระดูกดำ ไก่พื้นเมืองพันธุ์เหลืองหางขาว และไก่แดงสุราษฎร์ธานี ที่ผ่านมาผลิตไก่พระราชทานให้กับราษฎรไปแล้ว 3,953 ตัว โดยกำหนดเป้าหมายการผลิตไก่ทั้ง 4 สายพันธุ์ให้ได้รวมปีละ 5,000 ตัว ส่วนศูนย์ผลิตพันธุ์เป็ดไข่พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนบน และการผลิตเป็ดไข่พันธุ์บางปะกงสำหรับพระราชทานของศูนย์ผลิตพันธุ์เป็ดไข่พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนบน ผลิตเป็ดไข่พันธุ์บางปะกง พระราชทานให้กับราษฎรไปแล้ว 8,475 ตัว โดยกำหนดเป้าหมายการผลิตให้ได้ปีละ 9,600 ตัว ต่อจากนั้นทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนบนดำเนินการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลานิลจิตรลดา เพื่อผลิตสำหรับพระราชทานให้กับกำลังพลและประชาชน สามารถผลิตลูกปลานิลจิตรลดาสำหรับพระราชทานได้จำนวน 462,600 ตัว พระราชทานแล้วจำนวน 3,444 ตัว โดยได้กำหนดเป้าหมายในการผลิตปีละ 800,000 ตัว นอกจากนี้ได้ทดลองเลี้ยงปลาพันธุ์พื้นเมือง 4 ชนิดได้แก่ ปลาปีกแดง ปลาตะเพียนทอง ปลากระแห และปลามัน ปัจจุบันอยู่ระหว่างศึกษาพฤติกรรม ซึ่งพันธุ์ปลาดังกล่าวเป็นปลาที่มีลักษณะเฉพาะ อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ และลำห้วยบนภูเขาสูงที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว มักอาศัยอยู่ตามโขดหินขนาดใหญ่ โดยศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน ทดลองเลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์ ผลปรากฏที่พบปลาไม่ออกไข่ ปัจจุบันกำลังศึกษาวิธีการผสมพันธุ์ โดยการเร่งฮอร์โมน เพื่อปรับสภาพให้อยู่ในบ่อปูนซีเมนต์และขยายพันธุ์ต่อไปได้ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาโครงการทหารพันธุ์ดีน่าน พระราชทานพระราชวโรกาสให้ทหารพันธุ์ดีเฝ้าทูลละอองพระบาท พร้อมทั้งมีพระราชดำรัสแก่ทหารพันธุ์ดี
วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาเยี่ยมติดตามผลการปฏิบัติงานของที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ก็เห็นว่ามีผลงานที่ทำได้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ที่ทำให้ก้าวหน้ามีผลต่างๆยิ่งขึ้น ก็ดูมีประโยชน์ต่อผู้ปฏิบัติงานในค่ายนี้ แล้วก็มีพวกที่ทหารที่กำลังปฏิบัติอยู่ ผู้ที่เกษียณอายุก็ได้นำความรู้ไปใช้ หรือผู้ที่ปลดประจำการก็ได้ความรู้ไปใช้ และยังได้ไปเผยแพร่ความรู้ให้แก่ชุมชนในภูมิลำเนาของตน ก็ทำให้มีความรู้กว้างขวางขึ้น